ถ้าเพื่อนๆมีวิดีโอที่เป็นฉากหลังหรือว่าภาพนิ่งที่เป็นฉากหลังสีดำแล้วมีตัวหนังสือสีอื่น อยากจะเอาไปซ้อนทับคลิปวิดีโอของเพื่อนๆด้วยโปรแกรม CapCut PC จะทำยังไงและก็จัดการอย่างไร เดี๋ยวไปติดตามในคลิปนี้เลยครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมอีกแล้วครับกับนายต่อยักษ์ในช่อง ABOUTBOY SANOM ครับ กลับมาพบกับเทคนิคการตัดต่อง่ายๆด้วย CapCut เวอร์ชัน พี ซี อีกครั้งครับสำหรับในคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปจัดการในส่วนของการซ้อนภาพนิ่งหรือซ้อนวิดีโอที่มีฉากหลังเป็นสีดำแล้วจะจัดการให้ฉากหลังสีดำนั้นหายไปอย่างไร เดี๋ยวเรามาลงมือทำในคลิปนี้ได้เลยครับ
ครับก่อนเพื่อนๆจะไปชมคลิปนะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งไปแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง ABOUTBOY SANOM นะครับ ขอบคุณมากครับ
ก่อนอื่นเลยนะครับเพื่อนๆก็สร้างโปรเจกต์ขึ้นมาใหม่หรือว่าเพื่อนๆจะเข้าไปจัดการกับโปรเจกต์เดิมได้เลยนะครับยกตัวอย่างเป็นโปรเจกต์เดิมนะครับเข้าไปเลยจะมีหน้าตาลักษณะแบบนี้นะครับซึ่งผมก็จะใส่วิดีโอเข้ามาที่ไทม์ไลน์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราได้วิดีโอหลักเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราอยากจะเอาคลิปวิดีโอที่เป็นพื้นหลังสีดำแล้วก็เอาไปวางทับนะครับจากนั้นเดี๋ยวก็ไปลบพื้นหลังกันครับเดี๋ยวมาดูกันก่อนนะครับว่าวิดีโอที่เป็นสีดำเนี่ยเป็นยังไงเนาะ อ่า อ่าก็จะมีลักษณะที่เป็นตัวหนังสือสีขาวที่แบบกำลังเด้งๆพร้อมกับเพลงที่เราหามานั่นเองเนาะวิธีการใช้งานง่ายนิดเดียวครับเพื่อนๆก็ลากลงมาที่ไทม์ไลน์นะครับเหมือนกับเป็นการซ้อนนะครับแบบนี้ ก็เรียบร้อยนะครับจากนั้นเราก็เลื่อนไปหาตำแหน่งที่มีข้อความให้เห็นชัดเจนในส่วนนี้เพื่อนๆอยากจะขยายหรือย่อนะครับสามารถขยายที่มุมใดมุมหนึ่งนะครับหรือมาที่หมวดหมู่ของวิดีโอไปที่คำสั่ง Basic นะครับในส่วนของ Position and Size นะครับก็สามารถที่จะเพิ่มสเกลตรงนี้ได้นะครับแบบนี้ สมมุติผมเอาลักษณะแบบนี้แล้วกันให้เต็มไปเลยเนาะจากนั้นเราจะจัดการให้พื้นหลังเนี่ยหายไปนะครับโดยให้เพื่อนๆนะครับเลื่อนลงมาด้านล่าง จะมีคำสั่ง Blend อยู่นะครับใน Blend ตรงนี้จะเป็นโหมดของ normal นะครับเพื่อนๆสามารถแตะเข้าไป แล้วก็จะมีโหมดให้เลือกอีกเยอะแยะมากมายนะครับในส่วนที่จัดการพื้นหลังจะมีอะไรได้บ้างอันที่หนึ่ง Color Dodge นะครับเขาก็จะจัดการสีดำหายไปนะครับอันที่หนึ่งเนาะอันที่สองก็จะเป็น Bright นะครับ Brighten ก็สามารถจัดการพื้นหลังสีดำได้เช่นเดียวกัน อีกอันหนึ่งนะครับก็จะเป็น Screen ตรงนี้ นะครับก็จะสามารถจัดการพื้นหลังสีดำได้เนาะถ้าเพื่อนๆต้องการลบพื้นหลังลักษณะแบบไหนในสามตัวอย่างนี้เพื่อนๆก็ลองไปปรับใช้งานได้เลยครับ แบบนี้เนาะสมมุติผมชอบเป็นแบบ Brighten อ่าผมชอบแบบนี้ก็จะสามารถใช้แบบนี้ได้เลยเนาะ เดี๋ยวไปดูแบบขยายเต็มจอนะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะดูแบบกลมกลืนนะครับ พื้นหลังสีดำหายไปหมด แล้วก็ไม่มีการบดบังวิดีโอต้นฉบับด้วยนั่นเองครับ หลังจากนั้นเราก็ส่งออกแล้วก็เอาไปใช้งานได้ทันทีนะครับ ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับวิธีการส่งออกนะครับ เพื่อนๆมาที่มุมบนขวาจะมีคำว่า export นะครับ ตรงนี้เราสามารถที่จะกำหนดว่า ชื่อไฟล์นะครับวิดีโอหรือว่าชื่อคลิปวิดีโอจะชื่ออะไร สมมติจะเป็นคำว่า dance นะครับ แล้วก็สามารถกำหนดว่าจะเอาไปเก็บในส่วนไหนของเครื่อง รวมถึงความละเอียดนะครับ ในส่วนนี้ผมใช้เป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี แล้วก็ สามสิบ frame rate นะครับ นามสกุลไฟล์ผมก็จะกำหนดเป็น เอ็ม พี โฟร์ หรือว่า เอ็ม พี สี่ นะครับ เรามาดูด้านล่างนี้นะครับ เขาก็จะบอกว่าคลิปวิดีโอนี้มีความยาว สิบเอ็ด วินาที แล้วก็มีขนาด ยี่สิบเอ็ด เมกะไบต์ที่จะต้องบันทึกนั่นเองนะครับ เสร็จแล้วเรากดคำว่า Export แล้วก็รอสักครู่หนึ่งให้คลิปวิดีโอทำการส่งออกเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวไปดูตัวอย่างคลิปวิดีโอพื้นหลังสีดำก่อนที่จะเอาไปใส่นะครับ แล้วก็จัดการแล้วก็ลบพื้นหลังเสร็จเรียบร้อยจะแตกต่างกันอย่างไรไปดูกันครับ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆสำหรับวิธีการลบพื้นหลังสีดำที่อยู่ในโปรแกรม CapCut เวอร์ชัน พี ซี ง่ายใช่ไหมล่ะครับเพื่อนๆ ยังไงก็ลองเอาวิธีนี้ไปจัดการในคลิปวิดีโอของเพื่อนๆได้เลยนะครับ และเพื่อนๆยังสามารถที่จะใช้คอนเซปต์ในคลิปนี้ไปลบพื้นหลังสีดำที่เป็นรูปภาพที่เพื่อนๆเอาไปใส่ในคลิปได้เช่นเดียวกันครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์มาร่วมพูดคุยกับผมได้เสมอครับ และที่สำคัญเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาดเกี่ยวกับการตัดต่อง่ายๆด้วย CapCut เวอร์ชัน พี ซี แบบนี้ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ช่อง ABOUTBOY SANOM ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดทุกการแจ้งเตือนของ YouTube นั่นเองนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย
มีคลิปแนะนำให้เพื่อนๆกดดูได้นะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ